สวัสดีครับ ที่นี่ช่อง YouTube ของบุญส่งฟาร์ม ท่านทำได้ถ้าท่านเชื่อว่าท่านสามารถทำได้ ครับ ผมนายบุญส่งอิมนาครับ อยู่ที่หมู่ที่ 1ตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้ ผมก็จะมา เล่าประสบการณ์นะครับนะในเรื่องของผีๆนะครับนะ ครับท่านที่เคารพครับ ผมก็ขาดไปหลายวันนะครับนะเพราะติดภารกิจ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาเล่าเรื่องของผีนะครับนะที่ผมได้มีประสบการณ์และพบเห็นมานะครับ ครับอันดับแรกนั้นผมจะเล่าให้ฟังดังนี้นะครับนะ ก่อนที่ท่านจะรับ ฟังในเรื่องที่ผมเล่านะครับนะผมก็อยากจะขอให้ข้อคิดว่า ประสบการณ์และเรื่องต่างๆที่ผมผ่านพบมานั้นเป็นเรื่องของความจริงที่ผมพบมานะครับเพราะในเรื่องของจิตวิญญาณหรือผีสาง ต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นสิ่งที่ลี้ลับ มันไม่มีวิทยาศาสตร์ที่จะมา เขาเรียกว่า มาค้นหาหรือมา ทำให้ พิสูจน์ได้ว่ามันมีตัวตนอยู่หรือไม่นะครับนะนี่มันเป็นเรื่องของความลี้ลับ ในเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์นั้นไม่สามารถที่จะ ค้นออกมานะครับนะเป็นเครื่องยืนยันหรือเป็นสิ่งที่ เป็นหลักฐานเป็นประจักษ์นะครับได้นะครับนะดังนั้น เท่าที่ผม จะเล่านี้ก็คือเกิดขึ้น นะครับนะที่ผมพบเห็นมา ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ งมงายหรือเป็นเรื่องที่ไม่เป็นจริงแล้วก็ เอามากล่าวอ้างนะครับนะอันนี้ผมขอออกตัวไว้ก่อน อันดับแรกนะครับนะที่ผมจะเล่านี้ก็เกิด ในสมัยที่ผมบวชนะครับเมื่อประมาณอายุครบบวชเราก็บวช นะครับประมาณปี 2516 นะครับนะซึ่งผมบวชแล้วก็ไปจำพรรษาอยู่ ในตัวเมืองของจังหวัดหนึ่งนะครับนะ ดังนั้นประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอมานั้นมันมีอยู่คืนหนึ่งนะครับนะที่ ผมได้เจอมา พอ ตกค่ำนะครับ ผมก็ก่อนเข้านอนก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ ในเรื่องของการสวดมนต์ นะครับนะไม่ว่าจะเป็นชินบัญชรหรือว่า ในสูตร หลักธรรมนะครับนะคำสวดต่างๆผมก็ กราบพระ ไหว้พระแล้วเสร็จแล้วเราก็ สวด นะครับนะสวดมนต์ ดังนั้นผมก็ได้จำวัดนะครับนะ ในคืนหนึ่งนะครับในคืนที่ผมได้เจอมานั้นเป็นคืนที่ ค่อนข้างที่เดือน หงายนะครับนะ ผมก็เข้านอนสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เข้านอน พอเข้านอนเสร็จ นะครับ ประมาณสัก นะครับนะประมาณสัก ตีหนึ่งกว่าๆนะครับนะผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา พอรู้สึกตัวผมก็มองเห็นหน้าต่าง นะครับเปิดกว้าง มองเห็นท้องฟ้าเลยนะครับนะ แล้วก็มีคนนะเป็นเงาดำมืดนะครับนะปีนหน้าต่างเข้ามาหาผม ตอนนั้นเป็นพระอยู่นะครับนะ ผมก็เลย สะดุ้ง นะครับนะลุก ขึ้นนั่ง นะครับสะดุ้งสุดตัวลุกขึ้นนั่งก็ ว่าเอ๊ะใครมันเข้ามาแล้วก็เปิดหน้าต่างมาได้ยังไง นะครับนะพอ นั่ง แล้วก็มองไปที่หน้าต่างที่ผมเห็นตอนผมนอนอยู่ที่ตอนรู้สึกตัวครับ พอมองไป ผลที่สุดลุกขึ้นนั่งแล้ว ประตูยังปิดอยู่เหมือนเดิม เห็นไหมครับหน้าแปลกหน้าแปลกไหมครับนะตอนที่ผมสะดุ้งตื่นนั้นผมรู้สึกตัวมีสติสัมปชัญญะทุกอย่าง แล้ว เหตุไฉนนะครับเรามองเห็นหน้าต่างเห็นท้องฟ้า นะครับแล้วก็มอง ก่อนที่จะลุกขึ้นนั่ง ก็มีคนเงามืดนะครับนะปีนหน้าต่างเข้ามานะครับนะ นี่ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ผม ก็ คิดว่ามีผู้ร้ายผู้โจรนะครับนะเข้ามาเพื่อที่จะมาลักของ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ นะพอสะดุ้งตื่นลุกขึ้นนั่งหน้าต่างปิดสนิทอยู่เหมือนเดิม เห็นไหมล่ะครับเชื่อไหมครับว่ามันเป็นได้อย่างไร ทั้งๆที่เราก็เป็นพระ นะครับ ต่อมานะครับนะทุกคืนทุกคืนผมก็คิดว่าคงจะมีเขาเรียกว่าจิตวิญญาณหรือ มีวิญญาณต่างๆที่สิงสถิตอยู่ในวัดก็คงจะมาขอส่วนบุญ นะครับนะผมก็เลย แต่ละคืนต่อมาผมก็นั่งแผ่เมตตาสวดมนต์แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ตั้งแต่นั้นมานะครับ ผมไม่เคยเจออีกเลยนะครับนะ ผมจำวัดหรือจำพรรษาอยู่ในวัด นะครับนะ ในตัวเมืองนี้อยู่2 พรรษา นะครับนี่คือเหตุการณ์แรกนะครับนะที่ผมได้เจอมานะครับ ต่อมานะครับนะเหตุการณ์ที่สอง นะครับนะที่ผมเจอมานั้นผมเคยเล่าไปแล้วนะครับนะนั่นข้อผมก็เชื่อว่าก็คงเป็นผี นะครับตอนที่ผมเล่าว่าผมไปเที่ยวสาว นะครับอันนี้ผมจะไม่เล่าต่อ นะครับเพราะว่าเล่าอยู่ในคลิปอยู่แล้วนะครับนะ ต่อมานะครับนะผมก็จะมา เจอครั้งที่สาม ครั้งที่สามนี่ผมสึกออกมาเป็นฆราวาสแล้วนะครับนะ ผมก็ มี นะครับรถไถฟอร์ดอยู่คันหนึ่งก็จ้างคนขับให้ ไปรับจ้างไถนาเขา คืนนั้นผมก็ไปนอนเฝ้าเขาไถนา นะครับ ผมที่สุด คนที่ไถนาคนที่ ผมจ้างมาเขาก็ไถนาตามปกติเพราะไถตอนกลางคืน ผมก็ ไปห้างของเจ้าของนาที่เขาจ้างผมไปไถนะครับนะผมก็ขึ้นไปนอนโดยไม่ทราบว่าห้างหลังนั้น มันมีคนเจ้าของตาย นะครับนะตายบนห้างนาห้างที่ผมไปนอนนะครับนะ ผมก็ไม่ได้คิดว่า มันมีเจ้าของนาไปตายอยู่ตรงนั้น นะครับ ทีนี้ พอไถไป ตั้งแต่หัวค่ำแล้วตอนประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วก็ยังไถไม่เสร็จ ผมก็เลย เอนตัว นอน นะครับนะในบนห้างนั้นห้างนานะครับนะ ทางภาคเหนือเขาเรียกว่าห้างนาแต่ทาง ภาคกลางภาษากลางเขาว่าเถียงนาอันนี้จะใช่หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ พอผม นอน นะครับนะยังไม่ทันหลับสนิทดี นะครับนะ ก็มีเงามืดมืดดำดำ นะครับนะเข้ามาทับตัวผมอย่างเต็มที่นะครับนะผมดิ้นรนอย่างหนัก นะครับนะ ผมก็สะบัดตัวอย่างแรงกว่าจะหลุดได้นะครับนะ ก็ใช้พละกำลังพอสมควร นะครับพอผมสะบัดลุกขึ้นนั่งได้ผมก็ตกใจมากว่ามันมีอะไร เข้ามาเป็นเงามืดเข้ามาทับตัวผม นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์แต่ไม่ได้เห็นตัวชัดเจนนะครับนะเห็นแต่เงามืดดำนะครับมาทับลงตัวผมเลย นะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่3นะครับนะที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นจิตวิญญาณ นะครับนะของน่าจะเป็นเจ้าของนาที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ไปผุดไปเกิด นะครับนะอันนี้ผมวิเคราะห์ส่วนตัวผมเองนะครับนะ ผมมาสอบถามทีหลังว่าห้างนาห้างนี้มันเป็นเพราะอะไรผีดุไหมอย่างนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่าเจ้าของนา นะครับเขามานอนห้างนี้แหละเขาตายบนห้างนี้แหละ นะครับที่เขาไปนอนนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่3นะครับ ต่อมานะครับนะเหตุการณ์ ครั้งที่4ที่5ที่6ที่7นะครับอันนี้ผมเจอที่บ้านผมเลย นะครับ ก่อนเข้านอนยังนอนไม่ทันหลับ นะครับนอนไม่ทันหลับสนิท นะครับพอกราบ พระไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นอน พอล้มหัวลงนอนยังไม่ทันหลับสนิทนะครับนะก็มีเงาดำมืด นะครับ เข้ามาก็ เห็นว่าเข้ามาเป็นเงาดำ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 เข้ามาก็มานอนทับเลย นะครับผมก็ดิ้น นะครับดิ้น อย่างแรงนะครับนะสะบัดเพื่อที่ให้หลุด นะครับพอสลัดหลุดได้ผมก็ลุกขึ้นนั่ง หัวใจเต้นแรงเลยครับเพราะว่าผมดิ้นรนเพื่อที่จะให้หลุดจากการ จากเงามืดนะ มาทับมานอนทับนะครับนะ ของผม นะครับพอผมรู้ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นจิตวิญญาณของคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา น่าจะมาในเรื่องของ ขอแบ่งส่วนบุญหรือมา ให้เราเนี่ย แผ่เมตตาให้เขา นะครับ พอผม นึกขึ้นได้ ผมก็นั่งสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาให้ นะครับนะ พอแผ่เมตตา ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ก็ยังมาอีก นะครับแต่ห่างระยะกัน2 คืน 3 คืนนะครับนะก็มีเงาดำมืดเข้ามาอีก นะครับ มาทับอีกลักษณะเดียวกัน นะครับนะ แล้วก็ห่างไปอีกสักประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ก็มาอีก นะครับลักษณะเดียวกันมานอนทับแล้วก็ ผมก็ดิ้นรน นะครับ แล้วก็ห่างระยะสัก ไปถึง2 วัน 3 วันแล้วก็มาอีก ทั้งๆที่ผมก็แผ่เมตตาให้ผมก็ ลักษณะที่ ถ้ามีอะไรเครียดแค้นชิงชังอะไรก็ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปผุดไปเกิดเถอะจะมารบกวน นะให้ผมได้ ลำบากยากใจอีกเลยนะครับผมก็แผ่เมตตาให้ นะครับนะ มาถึงครั้งที่6ครั้งที่7นะครับนะก็ลักษณะคล้ายกันเหมือนเดิม นะครับผมก็บอกว่า อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรที่ไหนที่ยังอาฆาตมาตร้ายที่ยัง อาฆาตผมอยู่ ก็ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้คุณไปผุดไปเกิดให้คุณไป อย่ามาอาฆาตแค้นเลยขอให้ไปดีเถิดอย่ามารบกวนผมเลยผมก็ หยาดน้ำ นะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ นะครับครั้งที่7นี้ผมก็ ใช้ในเรื่องของแผ่ นะครับแผ่เมตตาแผ่บุญกุศลแผ่อะไรนี้ ผมก็พูด นะครับนะอย่ามาอาฆาตมาตร้ายเลยก็ขอให้ไปผุดไปเกิดเถอะ นะครับ ตั้งแต่นั้นมานะครับนะ ก็หายไป นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ไม่เคยที่จะมารบกวนอีกเลยนี่คือที่บ้านนะครับ ต่อมาครับนะ มาครั้งที่8นะครับนะครั้งที่8นี้ผมซื้อควายเลี้ยงแล้วนะครับนะผมก็ ไปนอน เฝ้าควาย นะครับครั้งที่8นี้ไปนอนเฝ้าควาย ผมใช้ รถปิกอัพนะครับนะเป็นที่นอน คืนนั้นผมนอนผมก็ กราบ ไหว้พระ สวดมนต์ นะครับนะ ไม่ว่า ในเรื่องของชินบัญชรแล้วก็ในเรื่องของบทสวดต่างๆนะครับแม้ถึงไอ้ กรรมจักรวัฒนสูตร นะครับนะ ก็สวด ผมก็สวด พอสมควรนะครับนะไม่ต่ำกว่า30นาที ทุกคืนผมสวด นะครับนะแล้วก็แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือจิตวิญญาณที่ยังเจ้าที่เจ้าทางที่แม่ธรณีเจ้าที่นะผมก็เคารพเขาอยู่ผมไปไหนผมก็บอก นะครับ พอผมนอน เคลิ้มเคลิ้มไปนี่เคลิ้มเคลิ้มไปนะครับนะยังมีสติอยู่รู้ตัวอยู่ว่าใครมาอะไรอย่างไร นะครับ พอผมนอนไปได้เคลิ้มเคลิ้มไปนะครับนะรู้สึกตัวว่ารถปิกอัพ นะครับนะ เสียงแหนบ มันดังแล้วก็รถปิกอัพนะอ่อน อ่อนยวบเหมือนคนมานั่งท้ายเลยนะครับนะ ผมก็นึกแล้วว่า คงจะมาอีกแล้ว นะครับนะแต่ไม่เห็นตัว นะครับผมก็ภาวนาในใจก็อย่ามารบกวนเลยก็ขอให้ ไป ผุดไปเกิดเถอะอย่ามารบกวนผมเลยก็ผมก็ ไม่ได้มารบหลู่ไม่ได้มาแย่งที่แย่งทางอะไรก็มาขออาศัยอยู่ชั่วคราวก็แผ่เมตตาให้แผ่บุญแผ่กุศลให้ตั้งแต่นั้น ก็ไม่มีมารบกวนอีกเลย นะครับ ต่อมานะครับนะมาครั้งที่9ครั้งที่9นี้ นี่สิครับตัวจริงแท้ๆเลย นะอันนี้ผมนอนที่ห้างนา ที่ผมปัจจุบันนะที่ยังเลี้ยงควายอยู่ นะครับเป็นที่นาของผมก็ประมาณ5ไร่ นะครับ ผมก็ได้ปลูกเป็นห้างหรือเป็นเถียงนา นะครับมีเสา6ต้น มุงสังกะสี ผมก็มานอนเฝ้าควาย นะครับทุกคืน มานอนนั้นคืน แรกๆตอนแรกๆก็ไม่มีอะไร นะครับมาได้สักประมาณสัก เดือนกว่าๆนะครับคืนนั้นเป็นคืนเดือนหงาย ผมก็ กราบพระไหว้พระแล้วก็สวดมนต์ นะครับนะ พอสวดมนต์เสร็จ ผมก็เอนตัวลงนอน นะครับนะ นอนยังไม่ทันหลับเลยครับ นะครับนะผมเห็นเป็นคนนะครับนะมายืนอยู่ทางมุมทิศตะวันตก ของห้างนาเพราะผมนอนหัวไปทางเหนือ นะครับนะก็อยู่ในตะวันตก นะครับนะ เฉียงเหนือ พอผมรู้ล้มตัวลงนอนผมเห็นเลยว่าเป็นคนนะครับนะ ไม่ใช่เป็นผีเป็นหน้าตาที่น่าหวาดกลัวหรือเป็น ในเรื่องที่ ตาม เขาประสบพบมาเป็นตัวที่น่าเกลียดน่ากลัวแต่ไม่ใช่ครับนะ ผมเห็นเป็นตัวคน เหมือนกับเราธรรมดานี่นะครับนะ ตัดผมสั้นใส่เสื้อสีเหลืองดอกไม้เหมือนกับเสื้อเขานุ่งสงกรานต์นะครับนะอันนี้ ผมก็ออกปากถามว่า ใครมาทำอะไร มาทำไม นะผมก็ถามไปหลายคำ อันนี้ผมรู้สึกตัวรู้ ทั้งที่ผมยังไม่ได้นอนหลับ นะครับนะ ผมก็ถามเอ๊ะ มันเป็นใครถามทำไมไม่บอกถามทำไมไม่พูดเป็นเพราะอะไรมาทำไม ผมก็เลยหลุดปากออกไปว่าเอ๊ะ มันผีหรือคนเนี่ยพอผมพูดประโยคนี้นะครับนะตัวผมแข็งทื่อเลย นะฮะ ผมดิ้นพยายามดิ้น ดิ้นเต็มแรงกว่าจะหลุดได้ก็ใช้เวลาประมาณสัก1 นาทีกว่าๆนะครับนะไอ้คนที่ผมเห็นนั่นก็ หายไประหว่างที่ตัวผมแข็ง นะครับนะ ผมก็ว่าโอ้ เจ้าที่เจ้าทางนี้ก็พอสมควร ผมก็ พอเห็นแล้วผมก็ ขอขมาลาโทษว่าอย่ามารบกวนลูกหลานเลย ต่อไปนี้ก็จะเคารพนับถือก็จะ เลี้ยงดู นะครับนะ ให้ความเคารพ ก็ขอฝากว่าอย่ามารบกวนเลยขอให้รักษา ทั้งควายและทรัพย์สินของผมนี่อย่าให้ ใครมาเบียดเบียนใครมา คิดมิดีมิร้ายผมก็ฝากเขาไว้ นะครับตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยมีปรากฏให้เห็นอีกเลย นะครับ นี่สิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งที่ลี้ลับ นะครับนะเป็นสิ่งที่พี่น้องว่า บางคนก็อาจจะ ไม่มีจริงแต่ผมยอมรับว่ามันมีจริงๆในเรื่องของ ผีสาง นะครับนะ ผมไม่เคยจะมาเชื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้โดยที่ไร้เหตุผล นะครับถ้าผมไม่เจอไม่เห็นมาโดยแท้จริง นะครับอันนี้คือผมเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์ที่ผมเห็นจริงๆ นะครับนะ คนอย่างลุงบุญส่งนี้ผมบอกเลยว่า ไม่เคยที่จะ เอาสิ่งที่ไม่จริงมาเล่า นะครับนะหรือมานำเสนอ เป็นสิ่งที่มีประสบการณ์เป็นเรื่องจริงแล้วเห็นจริง นะครับทั้งๆที่เรามีความรู้สึกตัว รู้อยู่ว่าสิ่งไหนเป็นอะไร นะครับนะ นี่คือประสบการณ์นะครับของเรื่องผีๆ นะครับนะที่มันมีเหตุการณ์ที่ เขาเล่า ว่าตรงนั้นตรงนี้นี่ผมก็ว่าน่าจะมีส่วน นะครับนะน่าจะมีส่วนในเรื่องของ เขาเรียกว่าเข้าสิงสู่ นะหรือมีความอาฆาตแค้นหรือ สิ่งต่างๆนี้มันเป็นสิ่งที่ลี้ลับ นะครับนะอันนี้ เราก็ต้อง ยังไงครับนะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ นะครับนะ มันเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ เราน่าจะ มีการศึกษาค้นคว้ากัน นะครับใครมีประสบการณ์อย่างไรก็อย่าลืมนะครับเล่าสู่กันฟัง เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ นะครับ มันเป็นเรื่องที่ น่าที่จะศึกษา นะศึกษาเรียนรู้ ไม่เพียงแต่ในเรื่องของจิตวิญญาณหรือในเรื่องของผีสาง นะครับนะ ในเรื่องของวิชาอาคม ก็ มีจริงนะครับนะเท่าที่มีจริงนั้นผมก็ได้พิสูจน์กับตัวผมเองมา ไม่ว่าเป็นเรื่องของคาถาอาคมเรื่องมหาอุด นะครับก็ผมมีญาติทางเมียนะครับนะเขามีคาถามหาอุดอยู่ นะครับนะเขาบอกว่าถ้าหากว่า เขารู้ตัวว่าใครจะมาทำร้ายคือใครจะ มายิงหรือมาอะไรถ้าเขาอุดแล้วไม่มีทางเลยยิงนี่ไม่ออกเลย นะครับ เขาก็ท้าว่า ถ้าไม่จริง มาเลยซื้อประทัดมาเลย นะครับนะ กี่ร้อยนัดกี่พันนัดมาเลยผมจะอุดให้ดูเขาท้าเลยนะครับผมก็ลองทดสอบ ประทัดนั้นประมาณสัก10 กว่าดอก นะครับ ผมก็ยิง จุดแล้วก็โยนเข้าใส่ตัวเขาเลยเขาก็อุด ทั้ง10 ดอกนะครับไม่เคยแตกเลย ผมก็มาน่าเหลือเชื่อว่าเอ๊ะคาถาอาคมนี้มันมีจริง นะครับนะคนที่ถือขึ้นนี้ถือว่าอย่านะครับนะคนสมัยก่อนเนี่ยอย่าให้เขา เขาเห็นแล้วเขามาทำร้ายเขาเอาปืนมายิงนะเขาอุดนะไม่มีทางยิงออกเลย นะครับอันนี้ผมเชื่อ นะครับแล้วก็ต่อมานะครับนะอีกคนหนึ่งเขาเรียกว่านางกวัก ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผม คนนี้เขาก็มีวิชาอาคม ในเรื่องของ ไอ้ มีคาถาอาคมอยู่เขาก็มีนางกวักอยู่ เขาก็ท้าว่ามาบุญส่งลุงบุญส่งมาเอาไม้คานมา ผมจะกวักให้ดูว่า ไม้คานนั้น จะเป๋ไปทางที่เขากวักมือไหม นะครับ เขาก็ไม่คานนะมาพาดแขนผมให้ยื่นมือแขนไปข้างหน้าสองมือ เขาก็อยู่ห่างตัวผมประมาณสักเม็ดหนึ่ง เขาก็ท่องคาถา กวักทีละข้างนะครับนะ กวักข้างซ้ายเขากวักมือ ไม้คานนะครับนะมันก็ขยับไปตามมือเขาทั้งที่เขาไม่ได้แตะไม้คานเลย เห็นไหมล่ะครับ ผมก็เหลือเชื่อว่าคาถาอาคมคนสมัยก่อนๆที่เขามี เขาเรียกว่ามีคาถาอาคมมีอะไรเยอะๆที่เขาถือขึ้นที่เขา นับถือแล้วก็เขาเคร่งครัดในเรื่องของคาถาอาคม มันมีจริงๆครับ มันไปจริงๆหัวไม้คานนะเป๋ไปตามที่มือเขากวักเลยเขากวักข้างซ้ายก็ไปข้างซ้ายก็กวักข้างขวาก็ไปข้างขวา นะครับ นี่คือในเรื่องของ ผีๆและวิชาอาคมคนที่ได้มีวิชาอาคม นะครับ ในวันต่อๆไปผมก็จะเล่าในเรื่องของ ท่านหลวงตามหาบัวในพูดถึงคนที่ไปเรียนวิชาในเรื่องของ วิชานั่งหลังเสือ นะครับ อันนี้พระที่เขาสำเร็จแล้วนะเป็นอรหันต์แล้วนะเขาเล่าให้ฟังเลยว่ามันมีจริงๆ คนที่เล่าเรียนมานั้นเขา ไปหลงป่าหลงดอยหลงดอยหลงไปหลงอะไรที่ไหนเนี่ยเขาจะเรียก นะครับเสือขี่ออกจากป่ามาได้ นะครับนะอันนี้เป็นไม่ใช่เป็นเรื่องที่งมงายมันมีเรื่องจริง ๆ ที่เขาประสบพบมา ครับเอาละครับวันนี้ก็จะมืดแล้วนะครับนะผมก็เล่าในเรื่องของผีๆ นะครับนะ ในเรื่องของฟังแล้วท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้น ท่านก็ลงใช้ดุลพินิจ ใช้วิทยเขาเรียกว่า วิจารณญาณนะครับนะพิจารณาดู ว่ามันจริงหรือไม่จริง นะครับนะอันนี้ผมก็มาเล่าสู่ฟังเพื่อจะให้เป็นข้อคิด และเป็นเครื่องที่ ท่านจะได้ มีแนวในเรื่องของศึกษาเรียนรู้ต่อไปครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ